ก็ได้ แต่อาตมาก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าคำนี้อาจจะเป็นพุทธพจน์หรือว่าประยุกต์เข้ามาเกี่ยวเนื่องในสมัยนู้นว่าอาทิตโตวยุคันธเร ดังนี้ก็มีหรือว่าอาทิตโต ปัปปชิโตโคตโมจักยปุตโตก็ได้อันนี้มีความเห็นว่าอะไรขอให้อาจารย์ช่วยชี้แจงด้วย
ความเห็นตรงกับท่านครับเห็นตรงกับท่าน
ตรงไหมอาจารย์
ครับความมีความเห็นตรงกับท่านแปลอย่างนั้นถูกแล้ว
เป็นพุทธพจน์ใช่ไหมอาจารย์
พุทธพจน์โดยตรงเลย
ขอเฉลิมพรเพียงเท่านี้เลยใช่เลย
นี่คือปัพพชาสูตรปัพพชาสูตรเป็นพุทธพจน์
ใช่
ประจำพระเจ้าพิมพิสารในปัพพชาสูตร
ใช่ถูก เพียงเท่านี้
นะครับ ครับท่านสมุแช่ม ถามมาว่าจากนครศรีธรรมราชนะครับถามมาว่า อ ขอ หนึ่งข้อหนึ่ง เมื่ออาตมาอยู่ที่วัดเองก็ดีและเดินทางไปเผยแพร่ศีลธรรมและวัฒนธรรมก็ดีถ้าญาติโยมเขาถามว่าศีลธรรมวัฒนธรรมคืออะไร จะตอบให้เขาฟังอย่างไร ข้อสองให้เขาถ้าเขาถามว่าท่านเป็นพระหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นคนหรือเป็นสัตว์จะตอบให้เขาฟังอย่างไร ข้อสามถ้าเขาถามพูดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหลอกลวงอย่างนี้จะให้อาตมาตอบเขาฟังอย่างไรเนื่องจากเคยถูกมาแล้ว สำหรับข้อแรกนะครับ <coughs> ศีลธรรมกับวัฒนธรรมต่างกันอย่างไร ศีลธรรมข้อนี้นะ เราก็แปลความง่ายๆว่าศีล คือ คุณสมบัติที่ปิดกั้นความประพฤติชั่วเป็นศีล ส่วนธรรมนั้นคือคุณสมบัติเปิดทางให้ประพฤติดีเป็นธรรมตอบง่ายๆอย่างนี้นะครับศีลคือคุณสมบัติปิดกั้นความประพฤติชั่ว เรียกว่าศีล ส่วนธรรมนั้นคือคุณสมบัติเปิดออกซึ่งการประพฤติดีเป็นธรรม นี่ต่างกันนี้อันหนึ่งปิดอันหนึ่งเปิดศีลนั้นปิดธรรมนั้นเปิดปิดเปิดปิดเปิดว่างี้ปิดนะปิดชั่วเปิดก็เปิดดีว่างั้นนี่เป็นลักษณะข้อแตกต่างของคำว่าศีลกับคำว่าธรรม ส่วนวัฒนธรรมนะแปลว่าธรรมที่ทำให้เจริญ เป็นเป็นได้ทั้งทางใจกับทางวัตถุ เช่น มารยาท คุณสมบัติผู้ดี อ่าอย่างนี้ก็เป็นวัฒนธรรมการก่อสร้าง ทำให้สวยงามประณีตก็เป็นเครื่องส่อวัฒนธรรม จิตใจที่มีศีลธรรมก็เป็นวัฒนธรรมเพราะนั้นวัฒนธรรมนี้กว้างมากกว้างกว่าคำว่าศีลธรรม ครอบงำทั้งฝ่ายวัตถุกับฝ่ายจิตใจ ศีลธรรมก็สงเคราะห์อยู่ในวัฒนธรรมด้วย โดยความหมายนะครับ สำหรับข้อสอง ถ้าเขาถามบอกว่าเป็นคนเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์จะตอบเขาต้องฟังอย่างไรนะฮะ ข้อนี้เราก็ต้องตอบเขาบอกว่า เราเป็นคนสิ เป็นคน เพราะว่าคำว่าคนน่ะมาจากคำว่าชนะแปลว่าผู้เกิด ผู้เกิดเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นคน เราเกิดมาแล้วเนี่ยคนคือมาจากคำว่าชนะแปลว่าผู้เกิดมาเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าท่านเป็นคนหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เราบอกเราเป็นคนร้อยถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อาการที่เกิดมาเป็นคนนั่นน่ะแม้แต่สัตว์ก็เหอะ อาการที่สัตว์มันเกิดมามันก็เป็นคนเหมือนกันแล้วชนะเหมือนกันนี่นะคือเกิดมาแล้ว แต่นี้พูดอีกในหนึ่งถ้าท่านอยากจะให้เห็นสมมติว่าเขาเข้ามาโยเยกับเรานะฮะบอกว่าบอกว่าเขาไม่เห็นเราเป็นคนเขาเห็นเราเป็นสัตว์เราบอกว่าก็ได้ถูกเหมือนกัน สัตวะแปลว่าผู้คล้อง เราบอกผู้คล้องยังคล้องอยู่ด้วยโลกยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นสัตวะทั้งนั้นแหละถูกเอง จะว่าอาตมาเป็นสัตว์ก็ถูกเพราะยังคล้องอยู่ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเขาบอกว่า งั้นจะให้เห็นเป็นมนุษย์ก็ถูกอีกเหมือนกันเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์น่ะมาจากคำว่าผู้มีใจสูงมนะบวกอุตสาหมนะคือใจอุตสาหคือทำให้สูงขึ้น มนะอุตสยะก็เป็นมาจากคำว่ามนุษยะ มาเป็นมนุษยะผู้มีใจสูงอาตมาบวชแล้วใจต้องรักษาศีลรักษาธรรมก็เป็นผู้มีใจสูงผู้มีหิริโอตตัปปะผู้นั้นก็เป็นผู้มีใจสูงเพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์ก็ถูกเป็นคนก็ถูกเป็นสัตว์ก็ถูกถูกทั้งนั้นตอบเขาว่างั้นนะฮะ เขาถามบอกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหลอกลวง จะตอบให้เขาฟังอย่างไร แล้วก็ตอบบอกว่าถูกอีกแล้วเพราะว่าอ่าโลกนี้เปรียบเหมือนกับต่อมน้ำรูปขันธ์เนี่ยเป็นต่อมน้ำเวทนาขันธ์เหมือนกับฟองน้ำ แล้วก็สัญญาเหมือนพยับแดดนะครับสัญญาเหมือนพยับแดดแล้วก็ไอ้เจ้าสังขารน่ะเหมือนกับต้นกล้วยวิญญาณน่ะก็เหมือนเหมือนนักนักเล่นกล พระผู้พระพุทธเจ้าผู้เป็นธงเผ่าพระอาทิตย์ ได้แสดงแล้วอย่างนี้นี่เป็นอย่างนั้นเพราะในโลกนี้เป็นความหลอกลวงถูกแล้วเป็นแต่เมื่อเราอยู่ในโลกของความหลอกลวงเราก็ไม่ควรจะให้ไอ้ความหลอกลวงนี้ครอบงำควรจะรู้จักแสวงหาสิ่งซึ่งเป็นสาระในสิ่งซึ่งไร้สาระอุปมาเหมือนหนึ่งอาศัยร่างกายอันเป็นสิ่งหลอกลวงนี้แสวงหาความพ้นทุกข์ให้พ้นจากความหลอกลวงนี้ด้วยตัวเอง ท่านผู้หนึ่งถามมาว่า อาตมาภาพอ่านหนังสือวิวาทะระหว่างท่านพุทธทาสกับหม่อมคึกฤทธิ์ ในตอนหนึ่งหม่อมคึกฤทธิ์กล่าวว่าคำสอนพุทธศาสนาบางข้อสอนแบบค้ากำไรเกินควรเช่นตักบาตรเพียงขันเดียวก็ได้ขึ้นสวรรค์มีเทมีเทพธิดาห้าร้อยนางเป็นบริวารพร้อมด้วยปราสาทราชวังอันงดงามการที่หม่อมคึกฤทธิ์กล่าวเช่นนี้อาตมาก็ชักจะเห็นด้วยเพราะเหตุสองประการคือหนึ่งอาตมาเองเคยพบธรรมะประเภทสอนถ้าค้ากำไรเกินควรมาบ้างเช่นเรื่องนางลาราชาเทวธิดาในธรรมบท สองเพราะหม่อมคึกฤทธิ์เป็นปราชญ์คนหนึ่งของเมืองไทยท่านพูดอะไรเราควรจะเชื่อ สำหรับข้อสองนี่ไม่แน่นะครับในกรณีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะแก้ความสงสัยของอาตมากับหม่อมคึกฤทธิ์ได้อย่างไร จะหายข้องใจพระภิกษุขันชัย อาภากโร ถามมานะครับ สำหรับข้อสองนี่ไม่แน่ว่าคำพูดของนักปราชญ์เราต้องเชื่อแต่พึดแต่พือไม่ได้ต้องเอาหลักการลามมาสู่เข้าจับ ไม่ได้ คำพูดของนักปราชญ์ข้อใดถ้าเป็นไปเพื่อบรรเทาโลภโกรธหลงก็ควรเชื่อถ้าเป็นไปเพื่อส่งเสริมโลภโกรธหลงก็ฟังหูไว้หูก่อนนะฮะข้อนี้นะครับ สำหรับข้อว่าทำบุญแก๊กหนึ่งได้สวรรค์ชั้นฟ้า กวาดวัดแขวกหนึ่งยกไม้กวาดกวาดวัดแก๊กดังดังไปถึงไตรทศเนี่ยข้อนี้ เราต้องดูก่อนนะครับข้อนี้บุญอะไรที่ทำถ้าหากว่าปฏิฆาหก เป็นพระอริยะบุคคล ทายก มีมุญจะเจตนาดีอัปปะประเจตนาดีปุพเจตนาก็ดีบริบูรณ์สามก่อนให้กำลังให้หลังให้ ทายทานนั้น เป็นของที่ได้มาโดยยากโดยสติกำลังตัวเองไม่ได้ขอรับท่านเข้ามา อย่างนี้แล้วถ้าทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์แล้วท่านอุปมาเหมือนหนึ่งว่าเราปลูกเม็ดมะม่วงเม็ดเดียวทำไมได้กินตั้งพันตั้งหมื่นลูกล่ะเวลามันโตอ่ะทำไมข้อนี้ทำไมเราไม่บอกว่าธรรมชาตินี่อยุติธรรมจริงปลูกเม็ดมะม่วงเม็ดหนึ่งควรจะออกผลให้กินลูกเดียวก็พอสิแล้วมันก็ตายไป ปลูกเม็ดสองก็กินอีกสองเม็ดเม็ดสามก็สามเม็ดทำไมหว่านลงมาในดินเม็ดเดียวเวลาออกลูกให้กินตั้งพันพันหมื่นหมื่น บางต้นนี้ต้องสิบปีกว่าจะตายปีนึงออกตั้งหลายพันลูกให้เรากินอ่ะ ทำไมเราไม่นึกถึงข้อเท็จจริงในข้อนี้เป็นไปได้ครับ ไอ้ตักบาตรทัพพีเนื้อก็ได้สวรรค์ชั้นฟ้าเป็นไปได้ แต่นั่นต้องอยู่ที่ว่าหนึ่งปฏิคาหกนะ ปฏิคาหกเป็นเนื้อนาบุญพอหรือเปล่าอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็เจตนาของทายกนะบริสุทธิ์ ทั้งกาละสามการหรือเปล่าทั้งปุพเจตนามุญเจตนาอัปปราประเจตนาน่ะ มีอะไรลดหย่อนหรือเปล่า ทานวัตถุน่ะได้มาโดยบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าบริสุทธิ์ทั้งทานวัตถุบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายปฏิคาหกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แกรกหนึ่งดังถึงไตรทศจริงๆแต่ถ้าไม่อย่างนั้นบกพร่องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้ว ผลกรรมก็ต้องหย่อนลงมาสิ อาจจะไปให้สตางค์ขอทาน บาทหนึ่งแล้วจะอธิษฐานเนี่ยสวรรค์นางฟ้าก็ห้าร้อยมันก็ค้ากำไรสิอย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่เนื้อนาบุญไม่ใช่ปฏิคาหกสอง ตัวเราเองนะให้ไปแล้วเราสะดมสะดายเป็นลักษณะเป็นจาคะหรือลักษณะเพื่อทำความดีชนิดที่ว่าต้องการเรียกร้องชื่อเสียงหรือทำอย่างเสียไม่ได้อ่ามันต้องมันต้องหลายอย่างประกอบกันครับมันมีทั้งลักษณะไอ้ค้ากำไรเกินควรด้วยแล้วมีลักษณะที่เป็นไปจริงๆอย่างที่พระท่านว่าด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยกเมฆหรอกก็อย่างที่พระอุปมานี่แหละถ้าดินดีเม็ดมะม่วงนั่นไม่เสียยังมียางเหนียวอยู่แล้วคนปลูกเองก็เป็นคนตั้งใจปลูกมันรดน้ำพรวนดินติดตามอยู่เสมอรับรองมะม่วงออกลูกให้เรากินตั้งหลายพันหลาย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 หมื่นลูกทั้งทั้งที่ปลูกเม็ดเดียว แต่ถ้าไปปลูกในดินไม่ดีหรือไปโยนไปปลูกเม็ดมะม่วงในในทรายอย่างเงี้ยบอกให้รดน้ำมือหักมันก็ไม่ขึ้นมาให้เรากินปลูกในทรายไม่มีดินมีแต่ทรายอ่ะไม่หมดฝังกองทรายไว้แล้วไปรดน้ำพรวนดินสิไปรดน้ำเข้าสิไปอ้อนว่าให้มันงอกขึ้นมามันก็ไม่งอก ปฏิคาหกไม่ถูกไม่ใช่ปฏิคาหกไม่ใช่เนื้อนาบุญอ่า ถ้าเผอิญ ไปปลูกเนื้อนาบุญแต่แต่คนเจ้าของที่ปลูกนั้นไม่ได้ตั้งใจปลูกแล้วไม่ได้ติดตามที่รดน้ำพรวนดินช่างมัน ใครจะมาขโมยขุดไปหรือใครจะทำอะไรช่างมันถูกละ ไม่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 ใช่หรือดีไม่ดีปลูกไปแล้วอย่าเอาน้ำร้อนลาดไปตาเข้าไปอีกไปทำลายอีกอย่างนี้มันก็ไม่งอกเหมือนกัน จะไปโทษไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องพิจารณาครับและแต่สถานการณ์นะครับข้อนี้ ท่านผู้หนึ่ง ท่านอัตตรักโขภิกขุถามมาว่านโยบายการเผยแพร่ศาสนาของแต่ละศาสนานั้นมีแนวทางแตกต่างกันเช่นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และอิสลามโดยเฉพาะอิสลามใช้อำนาจกดขี่จนกระทั่งพุทธศาสนา ถูกทำลายจากประเทศอินเดียจนหมดเรื่องนี้ มีความรู้สึกอย่างไรข้อสองเรามีวิธีป้องกันอย่างไรที่จะไม่ให้ศาสนาเป็นเครื่องมือของนักการเมือง เพราะเคยมีมาแล้วในอดีตและศาสนาทุกศาสนาใน โดยมากมักเป็นเครื่องมือของนักการเมืองเกือบทุกชาติ ขอให้ช่วยให้ความเห็นด้วย สำหรับข้อแรกนี่นะ ก็ความเห็นที่แล้วมาก็ไม่มีอะไรก็เป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธระวังตัวผมถึงชอบใจภาษิตของศาสดาในศาสนาซิกของแขกเขาไง พวกซิกเขามีคำสุภาษิตที่น่าคิดนะเขาบอกว่า เราจะไม่ก่อภัยให้กับผู้ใด ในขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมรับภัยจากผู้ใด นี่เป็นลักษณะแท้เพราะนั้นชาวพุทธเราควรจะเอาสุภาษิตของศาสนาซิกมาใช้ ในนโยบายป้องกันศาสนาว่าในขณะเดียวกันในการเผยแผ่ศาสนาเหล่านั้น เราจะไม่มีการกดขี่ศาสนาอื่นเขาไม่ไปรุกรานศาสนาอื่นเขานโยบายอันนี้ไม่ใช่นโยบายใหม่เป็นนโยบายที่พระพุทธเจ้าท่านใช้มาตั้งแต่ครั้งพระองค์แล้ว นี่ พระอนุปวาโตอนุปคาโตไงล่ะ วันมาฆบูชาจตุรงคสันนิบาตน่ะพระพุทธเจ้าประชุมพระอรหันต์พันสองร้อยกว่ารูปเนี่ย ประชุมเพื่อจะทำข้อตกลงในนโยบายเผยแผ่ศาสนาประชุมน่ะกำหนดนโยบายเผยแผ่ศาสนาให้ฟังว่าในการเผยแผ่ศาสนานี่เราต้องสังวรนะต้องใช้ขันติจะไม่กล่าวร้ายบรรพชิตในศาสนาพุทธจะไม่กล่าวร้ายคนอื่นเขานี่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาเป็นการตกลงกำหนดนโยบายการเผยแผ่ศาสนานี่ครั้งเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ เผยแผ่ไปทั้งที่ไหนไม่มีการลุกลานศาสนาอื่นที่นั่นไม่มีมีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขและมีการที่จะร่วมมือกับศาสนาท้องถิ่นกระทั่งกลมกลืนเป็นศาสนาเดียวกันไปได้เลยยกตัวอย่างเช่นในเมืองจีนในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยศาสนาพุทธเข้าไปในเมืองจีนก็กลมกลืนกับศาสนาขงจื้อศาสนาเต๋ากระทั่งคนจีนนี้แยกไม่ออก นับถือพร้อมกันทั้งสามศาสนาไหว้ทั้งพระพุทธไหว้ทั้งขงจื้อไหว้ทั้งเซียนไหว้พร้อมกันหมดไหว้เจ้าไงล่ะเนี่ยเนี่ย แล้วก็ในพวกญี่ปุ่นก็แยกชินโตกับพุทธไม่ออกนับถือปนเปกันทั้งนี้เพราะว่าพุทธศาสนาไม่มีนโยบายลุกลาน ไปถึงไหนมีแต่จะทำความอารีอารอบกลมกลืนกันไปอุปมาเหมือนกับน้ำไหลไปก็จะให้ความร่มเย็นแล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับภาชนะที่ใส่พุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราเอาถังมาใส่น้ำน้ำก็เป็นรูปถังเอาโอ่งมาใส่น้ำน้ำก็เป็นรูปโอ่งแล้วแต่แล้วแต่น้ำจะไหลเข้าในภาชนะอะไรกลมกลืนกันได้หมดอ่านี่เป็นลักษณะพุทธศาสนาเราเป็นลูกศิษย์แล้วก็ถือนโยบายนั้นตามจากพระศาสดามาอนุปคาโตอนุปวาโตไม่มีการกล่าวร้ายไม่มีการเบียดเบียนกันในหมู่บรรพชิตนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ศาสนาเราถูกพวกศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นเขาเบียดเบียนอันนี้สำคัญมากหาทางป้องกันวิธีป้องกันก็คือว่าตัวนักเผยแผ่เองเนี่ย จะต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ถ่องแท้ จนกระทั่งมั่นใจตัวเราเองว่าอิทธิพลอะไรในโลกจะมาล้างสมองให้เรา กบฏต่อพระรัตนตรัยไม่ได้ อันนี้สำคัญ ถ้าเรายังโลเลไม่มั่นคงในธรรมะในศาสนาตัวเองยังเชื่อครึ่งไม่
ใน